สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ อยู่กับผมป๋องแป๋งฟาร์ม Channel อีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ผมกับมีเมนูกับแกล้มนะครับ มานำเสนอนะครับ เป็นเมนูดีๆ เมนูหนึ่งเฮ็ดง่ายๆนะครับ ไปซื้อเพิ่นมารับรองได้กินเลยนะครับ มาแปลงเอาง่ายๆนะครับ นี่ครับ หอยนางรมครับนี่ เฮ้ยตัวใหญ่ๆพี่น้องลองดู ตัวหอยไม่ใช่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่ครับ หอยนางรมตัวใหญ่ๆนะครับ มื้อนี้เขาก็สิมายำหอยนางรมนะครับ กินกับ ผักกระเฉดนะครับ นี่เข้ากัน อ่าเครื่องปรุงกับผมมีอย่างไรนะครับ ที่เขาได้มาอยู่แล้วก็คือหอมเจียวนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เราเข้ากับมา ทำตะไคร้ซอยนะครับ มิกทุกอย่างรวมกันครับ รับรองว่าแซ่บๆเลยครับ เดี๋ยวเข้ากับมาเห็ดกันเลยนะครับ นี่ครับเข้ากับเอาอ่างมาผสมนะครับ ใส่หอยลงไปครับ จากนั้นนะครับเขาก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับนี่น้ำจิ้มซีฟู้ด ลงไปเลย ลงไปหนึ่งปื้บ สอง สาม สี่ นะครับใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปทีละน้อยหนึ่ง จากนั้นเขาก็ใส่น้ำพริกเผานะครับลงไป นี่ครับ จริงๆเขาควรที่ผสมเครื่องปรุงให้แล้วก่อนนะครับ แต่ว่าว่าเป็นไงเขาฝาก เพราะว่าเขาต้องตี น้ำพริกเผานะครับ น้ำพริกเผาจะมี ความเหนียวหน่อยนะครับเขาต้องตีมันแตกหน่อย ตะไคร้ครับลงไป เพราะว่าเขาค้นหอยนางรมหลายกับพอดีนะครับมันสั่น เนี่ยครับหอยนางรมผมก็เริ่มเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวห่อดี หยอด ไป ถั่วลิสงนะครับ นี่ เอาลงไปข้างในบื้อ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  เพื่อว่ามันจะเป็น หวานๆมันๆหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอากะ เทลงไปเลยนะครับ นี่ นี่ครับ สีสัน น่ากินเลยทีเดียวเชียวนะครับ จากนั้นนะครับ เติมหอมเจียวลงไปครับ นี่ครับ เครื่องแน่นนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับ เมนูดีๆอีกเมนูหนึ่งที่ผมนำมาเสนอนะครับ แค่นี้เขาก็จะมียำหอยนางรมแซ่บๆกินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลุยกันเลยนะครับยอมลองกันเลยครับ ครับ มาครับสดลองเมืองครับมาแซ่บๆนะผมพี่น้อง อืม ในความสด หอม หอมเครื่อง อืม ไปครับ อืม เด็ด ก็ปลากระเจี๊ยบนะครับประมาณ เศษน้อยบ้านเฮาแล้วพี่น้อง หอยนางรมอยู่ทะเลครับผักเกษตรอยู่บ้านเฮาแต่ว่าเข้ากันครับนี่ อืม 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 อันนี้ผมก็ซื้ออยู่ปากทางบ้านผมเลยเนาะพี่น้องเขาเจ้า เอามาขายนะครับอ่า เป็นร้านอาหารทะเล เป็นของสด ที่แบบ มีของมากมายแล้วก็สดอีหลีนะครับหลายอย่างมากเลย ปากทางบ้านผมเลยครับ อืม ครับพอเด้อพี่น้อง อืม อืม ยาโดปชั้นดีเขาว่า บอกได้คำเดียวพี่น้องแซ่บหยุดบ่ได้ อืม อืม พี่น้องคำสุดท้ายเน้นๆ อืม อืม ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากพี่ตอนน้องเพียงแค่นี้นะครับพบกับผมได้ไหมในคลิปหน้าครับก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมที่ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ